สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับ กับ Thailand Max เที่ยวสุดขีดนะครับผมตอนนี้อยู่ที่อุโมงค์ ระหว่างคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกับคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับหรืออุโมงค์จุฬานั่นเองนะครับผม ก็เดินลงมาแล้วนะครับ ก็นับตั้งแต่วินาทีแรกกันเลยทีเดียวนะครับ นี่ดูฝั่งสีเหลืองใช่ไหม อันนี้ฝั่งสีเขียวนะครับผมซึ่งผมไม่ได้เดินมานะแต่ผมวันนี้แบบนี่ limit speed นะครับเลขห้าด้วยนะครับ หมวดหมวดเลยนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆอ่าเหมือนจอยสติ๊กใช่ไหมที่กดบังคับซ้ายขวาบนล่างนะครับ ก็สลับเลขกันก็คือทุกอย่างจะ reverse หมดเลยนะครับ แถมยังมีอ่า เขาเรียกว่าอะไรรูปทรงเรขาคณิต ย้อนไปทางนี้ครับ นะครับ โอเค ประตูเขียวกับประตูเหลืองเมื่อกี้เมื่อกี้ลงเหลืองมาแล้วใช่ไหมอันนี้ขอทางเขียวบ้างอ่าทางเขียวครับ จริงๆผมได้หมดเพราะว่า เคยมาแล้วแต่ว่าเราก็รีวิวให้สำหรับคนที่ยังไม่เคยมานะครับ ว่าจะได้เห็นหน้าตา ของอุโมงค์จุฬาว่าเป็นยังไงนะครับในตอนนี้เพราะว่า สมัยนู้นกับสมัยนี้มันก็แตกต่างกันนะเนาะ โอเคครับผม อุโมงค์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ แล้วก็พบกับผมได้ใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ